เช้านี้สีแดง Bitcoin ดิ่งลงมา 112,000 ครับ ใครเปิดหน้า long อยู่ต้องระมัดระวังด้วยส่วนตัวเติ้ลเองไม่ได้มี position อะไรแล้วตั้งแต่ TP Bitcoin Ethereum เหรียญ Hyper ไปครับ เพราะเดี๋ยววันพฤหัสและวันศุกร์จะมีข่าวที่ส่งผลต่อราคาทุกข่าวเลย ดังนั้นหลีกเลี่ยงก่อนดีกว่า Bitcoin ลงมาแบบนี้จะกลับตัวทำ All Time High ในปีนี้ยังไหวอยู่ไหม เดี๋ยวอัปเดตกราฟพร้อมกันในคลิปนี้ ปัจจุบันพอร์ตเทรดฟิวเจอร์ที่ OKX ของเติ้ลเนี่ยไม่ได้มี position อะไรแล้วนะครับ TP ออกทั้งหมดรอเวลาหลังข่าว กราฟจะเป็นทางไหนก็ค่อยว่ากันนะครับ เหมือนวันนี้เราจะไปเดินไปซื้อหมูปิ้งหน้าปากซอย แต่ในกลางซอยมันมีคนทะเลาะกันอยู่ ผมยอมเดินอ้อมสักหนึ่งซอยครับ เพื่อไปกินหมูปิ้ง บอกป้าหมู4เหนียว2กินเสร็จแล้วค่อยหันกลับมาดูว่าไอ้ที่จะทะเลาะกันวันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยข่าวมันออกมาแล้วตลาดจะตอบรับกับเราอย่างไร หลังจากเขาทะเลาะกันเสร็จครับ เราอิ่มแล้วมีความสุข ก็ค่อยกลับมาเทรดอีกทีหนึ่งนั่นคือแผนการของเพื่อนณตอนนี้ครับ เพราะว่าไม่รู้จริงๆนะว่าตลาดจะออกเป็นหน้าไหน แต่เรามีแผนอยู่แล้วทุกหน้าครับ ซึ่งใครอยากได้อัปเดตแบบ real time นะ อย่าง 2 วัน 3 วันที่แล้วเนี่ยก็บอกให้บอก Hyper บอก Ethereum บอก Bitcoin ในกลุ่ม Mookatatrader ครับ ก็สามารถทัก Inbox Fanpage เติ้ลมาได้นะครับ เพื่อเข้ากลุ่มเทรดกลุ่มนี้เข้าฟรี รวมทั้งตอนนี้มีกิจกรรมแจก iPhone 17 Pro Max รางวัล 1,000 US ดอลลาร์ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ แต่รางวัล iPhone 17 ยังมีอยู่นะ ดังนั้นใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม ตอนนี้กิจกรรมถึงประมาณกลางเดือนกันยายนเลยนะ ก็ทัก Inbox Fanpage เติ้ลมาได้ อัปเดตภาพรวมตลาดกันหน่อยครับ ณ วันนี้ค่า Fear and Greed Index ก็ลงไปถึงระดับ Fear แล้ว เนื่องจากว่าราคามันดิ่งลงไปนะ แต่อย่างที่เราคุยกันครับ เราดูค่านี้ทุกวันเพื่อดูว่าเมื่อใดก็ตามที่มันลงไป Extreme Fear เนี่ย ต้องเริ่มแล้ว ใครเปิด short อยู่ ต้องเริ่มคิดแล้วว่าอาจจะต้องถึงจุด TP แล้วหรือเปล่า ใครที่รอ short อยู่ไปดูหน้ากราฟต่อซิว่ามันถึงจุดที่จะต้อง short มีสัญญาณกลับตัวเพิ่มแล้วหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ Fear and Greed Index ต้องดูและทำหน้าที่ของมันแบบนี้ครับ ฝั่งของ Bitcoin Dominance กันบ้างครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ฝั่ง Bitcoin ยังมีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในสภาวะตลาดที่เต็มไปด้วยความผันผวน วันพฤหัสวันศุกร์เตรียมรับข่าวที่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนนักลงทุนส่วนใหญ่และเงินก้อนใหญ่ในตลาดคริปโตณตอนนี้เป็นของสถาบัน เป็นของนักลงทุนที่ซื้อผ่าน ETF ดังนั้นเติ้ลจะมองพวกเขาเนี่ยเป็น Pro Player เลย ในตลาดตรงนี้ แล้วเขาไม่ได้มาสนใจอะไรหรอกครับ เขารู้แค่ว่าถ้ามันมีความผันผวนณเวลานี้ Altcoin เขาจะยังไม่เสี่ยง มันเลยสะท้อนออกมาครับว่าในฝั่งของ Other หรือฝั่ง Altcoin เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันลดลงต่อเนื่องเยอะมากๆ เงินอยู่แค่ Bitcoin อยู่ดังนั้นณเวลานี้ครับเติ้ลก็จะเป็นหนึ่งคนที่โฟกัสแต่ Bitcoin แต่อีกหนึ่งตัวที่เติ้ลโฟกัสคือเหรียญ Hyper นะ Hyper กราฟมันสวยลองไปทำการบ้านดูครับ ใครที่ ฟังไลฟ์นะครับเติ้ลมีวิเคราะห์ Hyper ในไลฟ์ล่าสุดนะครับ ก็ไปย้อนดูได้เนาะ ETF กันบ้างครับ ETF บอกตรงๆว่าเลขไม่ค่อยสวย นะแรงซื้อต่ำล้านตลอดครับเนี่ยอย่าง วันจันทร์ วันจันทร์ปิดออกมาซื้อ Bitcoin 75 ซื้อ Ethereum 70 ถือว่าน้อยมากๆครับ และเติ้ลเชื่ออย่างยิ่งว่าณวันนี้ที่เราเปิดตลาดมาแล้วมันร่วงเนี่ย หลังจากนี้ก็คงจะมีแรงขายต่อเนื่องมาอีกดังนั้นในฝั่งของ ETF เนี่ยไม่ได้มีข่าวดีสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้ครับ แต่หนึ่งสิ่งที่เราดูแล้วเกิดผลไปแล้วครับ คือในฝั่งของ liquidation heat map เมื่อวานนี้ครับที่เราดูกันเนาะว่ามันมี 2 จุดที่เรามองกัน ถ้าราคาขึ้นต่อเนี่ยเรามองว่าน่าจะขึ้นไปถึงประมาณ 116,000 ก็ขึ้นไปถึงจริง แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดล้างพอร์ตที่เรา มองเอาไว้ ปรากฏว่าร่วงลงมาครับทำให้คนพอร์ตแตกด้านล่างเนี่ยช่วง 112,000 พอร์ตแตกกัน 200-300 ล้าน US ดอลลาร์ ตรงนี้สำคัญมากครับ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าณตอนนี้ฝั่ง long เนี่ย โอ้แพ้กันเบิ่มๆเลยนะก็เดี๋ยวรอดูครับสำหรับผมเองเนี่ยก็คงมองไปต่อว่า เอ๊ะ ถ้าตรงเนี้ยมันล้างฝั่ง long มาแล้วอะ แล้วเราไปดูอันนี้ในภาพ 3 วันเนาะไปดูในภาพเล็กๆกัน ภาพเล็กๆ 1 วันเนี่ย สิ่งที่มันบอกครับคือถ้าลงต่อครับมีเป้าจุดล้างพอร์ตอยู่ประมาณ 111,000 นะส่วนด้านบนเนี่ยก็ไว้ว่ากันครับ <laughs> ถ้าลงต่อ 111,000 มีโอกาสยังไงระมัดระวังด้วยนะครับใครที่เห็นตลาดลงมาแรงๆแล้วไปกดช้อนเลยเนี่ยตลาดมันลงได้มากกว่าที่คุณคิดเสมอนะนี่คือกฎที่ผมเชื่อในการเทรดคริปโตเสมอขึ้นคือจะขึ้นแรงกว่าที่เราคิดลงจะลงแรงกว่าที่เราคิดครับนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะนี่เติ้ลชอบบทความของพี่หมีมากครับเลยหยิบมาพูดในคลิปนี้ซะหน่อยนะครับทองคำเมื่อวานนี้หลุด 4,000 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปแล้วนะครับหลังจากที่ขึ้นไปทำ double top เนาะสิ่งที่น่าสนใจคือประโยคนี้ครับ 3.4 trillion นะครับก็คือ 3.4 พันล้าน ที่ หายไปครับเป็นมูลค่า Market Cap ของทองที่หายไป มันคือมูลค่า Bitcoin Ethereum BNB Sol XRP ทั้งหมดรวมกันครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีมุมมองที่เป็นมุมมองฝั่งกาว มองว่าถ้าทองลง แล้ว Market Cap ของทองไหลเข้ามาในฝั่งคริปโต คริปโตมันจะไม่ moon แบบบ้าคลั่งเลยเหรอ นั่นคือมุมมองฝั่งกาวครับ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ผมว่ามันก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้มันตลาดตอบรับที่ดี แล้วอยู่ดีๆนักลงทุนมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ย้ายเงินจากทองมา Bitcoin มันก็คงจะทำ All Time High ได้แหละ แต่ว่าณวันเนี้ยก็ยังไม่รู้ไง ซึ่งผมตัดสินใจเหตุผลหลักเนี่ยจากหน้ากราฟครับ ดังนั้นผมก็หวังว่าเหตุผลข้อนี้จะทำให้ตลาดคริปโตมันจะมูนขึ้นในอนาคตไม่ช้าก็เร็วครับ แต่ไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ผมสนใจน่าสนใจอยู่นะและข่าวสำคัญครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะ การลดดอกเบี้ย 0.5% ไม่ใช่ประเด็นครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ณตอนนี้นะครับ คาดการณ์ 99.9% ว่าลดแน่นอนนะ 0.25% แต่สิ่งที่สำคัญครับ ไม่ใช่ตัวเลข สิ่งสำคัญคือคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ย เขาจะพูดอะไรนะ พูดอะไร คำพูดของเขาเนี่ยจะทำให้นักลงทุนตีความไปต่อว่าตลาดต่อจากเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้าง และการลดดอกเบี้ยครั้งต่อไปเดือนธันวาคมยังลดตามที่คาดหวังอยู่ไหม ซึ่งณตอนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยเขาคาดหวังว่าลดต่อนะ 90% เรียกว่าสูงมากๆนะครับ อันนั้นนี่อีกหนึ่งมุมมองเนี่ยพอทุกคน price in ทุกคนมองว่ามันลดแน่นอน ถ้ามันมีคำพูดที่ไม่ได้ส่งผลหรือตีความว่ามันจะลดเนี่ยระมัดระวังการที่ตลาดจะ crash ลงมาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่จากข่าวตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัจจัยแล้วกันนะ สิ่งที่เป็นปัจจัยว่าทำไมคนถึงกล่าวว่าลดแน่ๆ แล้วมันมีเหตุผลอยู่ก็คือ 1 เงินเฟ้อครับ CPI ต่ำกว่าคาดการณ์ครับครั้งล่าสุดเนาะเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวจากการที่ government shutdown ครับยืดเยื้อตอนนี้ยังไม่เปิดเลยหรือเปล่านายเติ้ลไม่ได้ตามนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับคือลุ้นเฟดหยุดนโยบาย QT และทำ QE ครับเปิดทำให้Risk on Signal ครั้งแรกในรอบ 6 ปีก็คือถ้าเกิด QE เนี่ยเดี๋ยวจะมีการปั๊มเงินเข้าระบบนั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้อยู่ไหมเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ตลาดคริปโตตอบรับยังไงนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปดูกันต่อครับแต่แล้ววันนี้มาดู Bitcoin กันหน่อยครับ Bitcoin ณเวลานี้เรามองไว้2มุมมองถูกต้องไหมนะมุมมองแรกคือมุมมองของการที่เดี๋ยวราคาจะทำ higher high เรามุมมองมองในเส้นสีเหลืองตรงนี้ว่าเดี๋ยวราคามันทำ higher high ไปกันต่อทุกคน เบรก 116 117 เดี๋ยวไปกันต่อ สุดท้ายณเวลานี้ไม่เกิดขึ้นครับ แต่ณเวลานี้ไม่เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าอนาคตจะเกิดขึ้นไม่ได้นะ อยู่ดีๆวันศุกร์วันพฤหัสดีดขึ้นไปทำให้ high เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นนะผมก็เลยไม่ได้มองว่าการเปิด short ณวันเนี้ยจะได้เปรียบ เพราะถ้าพรุ่งนี้วันมะรืนมันมีข่าวดีมากๆ แล้วราคามันดีดขึ้นไปนี่เสียตังค์นะ เสียตังค์นะ แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นล่ะ เรามาคุยกันต่อตามหน้ากราฟตามข้อมูลที่เรามีช่างหัวอนาคตไป ณ เวลานี้ผมมองกราฟอย่างไรบ้าง แน่นอนกรณีนี้เก็บไปก่อน คงไม่ได้มองแล้ว ทำไมล่ะ เหตุผลตามหน้ากราฟมองแบบนี้นะครับ เหตุผลตามหน้ากราฟมองแบบนี้ เนื่องจากเรา ผมเปิดกราฟ day นะ เนื่องจากเราเนี่ยมองว่ากราฟได้จบรอบแล้วจากการที่ราคาทำ lower low ต่อมาครับ เราดูกันต่อในภาพเล็กชุด rebound จากชุด bullish divergence ตรงนี้ เราก็ follow กันต่อว่าถ้าเกิดมันไม่สามารถ break 116 117 ขึ้นไปได้ จะมองตามเทรนขาลงในภาพใหญ่ที่เขาเกิดขึ้นมา follow ด้วยไอเดียนี้ต่อ follow ด้วยไอเดียนี้ต่อนะ แต่สวิงของการที่เป็นเทรนขาลงเนี่ย มันจะถูก confirm ครับ มันจะถูก confirm ว่ามันจะลงต่อ ก็ต่อเมื่อครับ ก็ต่อเมื่อราคาตรงเนี้ยหลุดลงมา swing low ใหญ่เลยนะ 106,000 106,000 ถ้ามันลงมาถึงตรงเนี้ย ก็คงต้องยอมรับแล้วแหละว่าชุดที่ rebound ขึ้นมาเนี่ย สมมตินะว่าถ้ามันลงมาถึงตรงนี้เลย ไม่ได้จะกลับเทรนแต่เป็นการ rebound เพื่อลงต่อ แต่ณวันเนี้ยเราก็คงตอบได้เต็มปากอะถ้าเกิดมันลงไปถึง 106,000 อะเราก็คงบอกได้ทุกคนอะมันไม่ขึ้นต่อแล้วถูกต้องไหมครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะมองเข้าไปในภาพเล็กกว่านั้นเนี่ย คือเรามองในก้อนนี้ครับ ก้อนนี้มันขึ้นมาสวิงขาขึ้นที่ขึ้นมาตรงนี้ มันมีสัญญาณอะไรให้เรารู้ก่อนที่เราจะไปเห็น 106,000 ได้บ้างนะครับ ซึ่งเติ้ลก็ย่อยไปดูนะ เปิด 1 ชั่วโมงไปนะ แล้วเติ้ลตียก high ยก low เห็นไหม ยก high ยก low ยก high เติ้ลลบอันนี้ไปก่อนนะ จะสังเกตเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยพอเรามาซูมในภาพเล็กตรงนี้แล้วเนี่ยก็เรียบร้อยครับหลุด Trend Line แล้วก็ทำ Lower Low ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าถ้าเรามองแค่ภาพเล็กชุดเนี้ย ถ้าราคาไม่สามารถ ผ่าน 116 117K ไปได้ สำหรับผมจะ bias ฝั่งลง มากกว่าแล้วไม่ต้องรอไปถึง 106,000 ถ้ามันไม่สามารถผ่าน 116 117 อีกรอบได้หรือมันมีแรงเทขายกดลงมาเนี่ย สำหรับผมมองว่าโอเค มันมีโอกาสที่จะต้องมองลงแล้วว่ะ เพราะว่าภาพใหญ่ทำให้ high ไม่ได้ ภาพเล็กชุดที่เป็นชุดขาขึ้นมาเกิด lower low แล้วจบรอบแล้ว แล้วในอนาคตวัน2วันขึ้นไปไม่ผ่าน 116 117K อีก เนี่ยต้องระวัง ดังนั้นใครที่มองขึ้นเปิด long position อยู่มี spot อยู่ยังไงอย่าลืมวางแผนลดความเสี่ยงกันด้วยนะครับ อย่าลืมวางแผนลดความเสี่ยงกันด้วยนะ ทีนี้ ถ้าเติ้ลอยากเปิด short ล่ะคำถามมันเกิดขึ้นมาแน่นอนครับโอ้จั่วหัวมาขนาดนี้ถ้าอยากเปิด short ล่ะเล่นมุมมองไหนได้บ้างครับสำหรับผมเองเนี่ยเติ้ลจะใช้ท่า QM ครับ QM คือ เติ้ลจะเล่นจังหวะที่เปลี่ยนเทรนเนี่ยตรงนี้เปลี่ยนเทรนจากเทรนขาขึ้นเกิด lower low รอจังหวะที่มัน rebound ขึ้นไปด้านบนครับ แล้วเราเห็น pattern อะไรบางอย่างนะขึ้นไปด้านบนแล้วเห็น pattern อะไรบางอย่างแล้วค่อยเปิด short ลงมานะโดยที่มี stop loss คือ high ล่าสุดเหนือ 10,000 ไม่ใช่ 116,400 ครับนี่คือแผนถ้าเติ้ลอยากเปิด short นะรอมัน rebound ก่อนแดงๆลงมาแบบนี้อย่าเพิ่งไปเล่น นะตอนจะซื้อให้มันซื้อตอนย่อ ตอนจะ short short ตอนที่มันเด้ง นั่นคือไอเดียของผมครับดังนั้นใครอยากไปมองหาจังหวะ short เล่นสั้น อยากเสี่ยงระหว่างที่มันมีข่าวเนี่ยลองดูไอเดียนี้ดูครับ ดังนั้นณเวลาเนี้ยก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าการที่จะรอ ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งครึ่งวันพรุ่งนี้แล้วว่าเจอโรม พาวเวลจะพูดออกมาในลักษณะผ่อนคลาย ทำให้ส่งผลดีต่อตลาดไหม พูดออกมาแล้วตลาดคริปโตจะกลับตัวทำ Higher High ได้ไหม มี2ประเด็นนะ ถ้าไม่ได้ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องมองขาลงมองขา short ไม่ได้คืออะไรไม่ได้คือไม่สามารถปิดราคาเหนือ 116,000 ถึง 7,000 ได้ ก็เตรียมลงกันต่อ นี่คือไอเดียทั้งหมดของผมณเวลานี้ครับ มองในโหมดลดความเสี่ยง มองในโหมดลดความเสี่ยง อยากเล่นณเวลานี้ข้อมูลกราฟบอกเราว่ามองลงได้เปรียบกว่า เทรนภาพใหญ่และเทรนปัจจุบันในภาพเล็กเป็นเทรนขาลงเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังกันต่อนะครับนะ ดังนั้นเดี๋ยวคืนนี้ 1 ทุ่มจะมีไลฟ์เรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับว่าช่วงตอนกลางคืน 1 ทุ่มเนี่ยกราฟมีข้อมูลอะไรให้เราเห็นเพิ่มบ้าง มีเอาต์คอยตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง มีข้อมูลอะไรที่เราจะได้เตรียมรับมือกับช่วงที่เรานอนหลับไปแล้วบ้าง เดี๋ยวคืนนี้เจอกันในไลฟ์พาลองดอย 1 ทุ่มตรงนะครับ และอย่างที่เติ้ลบอกนะ ใครอยากได้อัปเดตแบบเรียลไทม์ครับ สามารถเข้ากลุ่มเทรด Mookatatrader ตรงนี้คือกลุ่มเทรดเข้าฟรีครับ เพียงแค่ทัก Inbox แฟนเพจ cryptoteller ตรงนี้มาได้เลย พร้อมทั้งเตรียมลุ้นรับ iPhone 17 Pro Max ที่เป็นกิจกรรมที่จัดอยู่ณเวลานี้ด้วยนะครับ และขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวที่เข้ามาพูดคุยกันทุกเช้า แล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ 1 ทุ่มตรงนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ต่างๆเนี่ยเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลและทีมงานมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามนาส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย